สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ออร่าของคุณที่กำลังเปล่งประกายนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเรามาเช็ค Energy กันก่อนนะคะ ครบไหม น่าจะขาดอีกหนึ่งตัวทาดา มีตัวอะไรบ้าง ตัว C นะคะ A S Y W Q แล้วก็ตัว I ค่ะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณนะ มาดูพลังงานของคุณกันหน่อยเนาะ โอ้ว้าว Ace of Cups แล้วก็ Ace of Wands นะคะ ว้าว ขึ้นมาพลังงานก็ดีเลย อืม ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ เอ่อ คุณมีการเริ่มต้นใหม่หรือว่าบางคนเนี่ยจะเป็นจังหวะที่แบบ move on กับชีวิตนะคะ move แบบพอบทจะ move ได้ก็ move ไวเลยนะ แต่ช่วงแรกอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง อะไรก็ตามแต่ที่เคยติดขัด กับคุณในอดีตนะคะ คุณกำลังได้เดินออกมาจากจุดที่ว่ามันเคยมีปัญหา มันเคยสร้างความกังวลใจให้กับคุณนะ เหมือนตอนนี้คุณกำลัง พาตัวเองออกจากพื้นที่ที่ไม่มีประโยชน์กับคุณหรือว่า ออกมาจาก สิ่งที่ อืม ไม่ได้ให้ความสุขกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ จะเป็นความผิดหวังก็ดี จะเป็น จะเป็นคนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ดี จะเป็นงาน จะเป็นเรื่องอะไรก็ช่าง ใดๆเหล่านี้ เหมือนฟีลแบบพอกันทีเนาะ พอกันที เรื่องไม่ดีทั้งหลายแหล่ในชีวิต เดินออกไปซะดีกว่า แต่จะบอกว่า ตอนที่ยังไม่ได้ออกอะ มันดูเหมือนยากเนาะ มันดูเหมือนจะออกไม่ได้ ดูเหมือนแบบ หนทางมันจะเป็นยังไงนะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกกลัว บางคนอาจจะมีความรู้สึกกังวลนิดๆว่า รู้แหละว่ามันไม่ดี รู้แหละว่าไม่ชอบ แต่ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าออกไปแล้วเนี่ย จะดีไหม นะคะ แต่จะด้วยบุญบารมีอะไรก็ตาม จะด้วยลูกฮึด แบบใดก็ตาม หรือจะมีคนถีบช่วยผลักให้คุณออกจากสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นเนี่ย จะบอกว่าคุณจะพลิกตัวกลับฟื้นขึ้นมาได้แบบเร็วกว่าที่คุณคิดเยอะเลยนะ คือถ้า เจอใครไม่น่ารักแล้วเทมา เราคิดว่าโห เบื่อแล้วเข็ดแล้วไม่อยากมีความรักนะ จะบอกว่าความรักจะวิ่งเข้าหาเร็วกว่าที่คิดนะคะ โอ้ my god สุดที่รัก อุ้ย แซวนิดนึงได้ไหม ถ้าเป็นความรักมีสิทธิ์เจอสายเปย์นะคะ เจอ เจอคนอายุเยอะกว่า มีคนเข้ามาดูแล มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ มีคนเข้ามา support นะคะ บางคนก็ support ทางใจเนาะ บางคนก็ support เงิน บางคนก็รับกันไปจุกๆฉ่ำๆเลยทั้งเงินทั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ว้าว หุยชื่นใจดีใจแทน ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะ อาจจะเปลี่ยนงานใหม่ย้ายงานใหม่โดน lay off หรือว่าเป็นความผิดหวังใดๆไม่รู้ก็ตามนะคะ อย่างที่บอกไปกว่าจะออกกว่าจะตั้งสติได้กว่าจะรวบรวมกำลังใจที่ทำให้คุณก้าวเดินอีกครั้งนึงเนี่ย คุณจะงงกับตัวเองมากเลยที่คิดว่าแบบ อื้อหือ เหมือนโชคร้ายอะ แต่นี่คือนี่จะเป็นโชคร้ายที่ที่ แปรเปลี่ยนไปเป็นโชคดีที่สุดในชีวิตของคุณครั้งหนึ่งเลย การที่หลุดออกมาจากความ toxic นี้ ความผิดหวังนี้ ความแย่ ความข้อจำกัด อะไรไม่รู้แหละ ที่เคยติดขัด ที่เคยขัดข้องอะ ถ้าเจอปัญหาอยู่ ทำใจดีๆนะคะ <laughs> ทำใจดีๆ ไม่ ไม่ใช่ว่าจะทักว่ามีเรื่องไม่ดี ทำใจดีๆ รับความสำเร็จแบบงงๆอ่ะ หรือว่าเจอเรื่องดีๆแบบงงๆนะ มันจะพลิกวิกฤตพลิกโอกาสพาคุณไปเจอเรื่องที่ดีมาก ดีเวอร์วัง ดีช่ำๆ ดีสุขใจนะคะ แล้วมาด้วยแบบ เร็วกว่าที่คุณคิด เร็วกว่าที่คุณ คาดไว้ เร็วกว่าที่คุณจะตั้งหลักทันซะอีก ที่คิดว่าแบบ อื้อหือ ชีวิตเราน่าจะแย่แล้วล่ะ เอ่อ มันไม่มีโอกาสแล้วแหละ เหนื่อยแล้วแหละ ท้อแล้วแหละ ไม่ไหวแล้วแหละ ไม่นานค่ะ ไม่นานเลย มาด้วยความเร็วติดสปีดมากๆ นึกซะว่าถ้าตรงนี้มันเป็นกรรมเนาะ เหมือนใช้กันหมดแล้วอะ ใช้กันหมดแล้ว แล้วก็เหมือนแบบบุญความดีวิ่งมาติดสปีดมาเลยปื๊ด เป็นสายฟ้าแลบมาเลยนะคะ มาทีนี่คือความสุขกลับมาล้นหลามอะ แต่บางทีก็ดีเหมือนกันนะ คนเราถ้าไม่ทุกข์มากนะ เวลาความสุขมันจะไม่ฉ่ำใจเลย อันนี้คือแบบ อื้อหือ เหมือนเจอความทุกข์มากซะจนเจอความสุขเนี้ยแบบ มันต้องน้ำตาไหล มันต้องซาบซึ้งอะ คือมันจะรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตมันดีกับเราขนาดนี้เลยเหรอ แบบ มัน มันต้องดีเบอร์นี้เลยใช่ไหม จะรู้สึกขอบคุณตัวเองเลยที่แบบ เจอเรื่องครั้งเนี้ย หรือจะเจอไอ้คนเนี้ย หรือจะเจออะไรแบบเนี้ย จะรู้สึกดีใจ จะรู้สึกขอบคุณเลยว่า ถ้าไม่ผ่านสิ่งร้ายๆเหล่านี้มา ก็จะ ไม่อินไม่ฟินกับความสุขครั้งยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับ ครั้งนี้นะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลย ถ้าเป็นการงานการเงินเนี่ยโหเรียกได้ว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเลยนะรอบนี้ สร้างเนื้อสร้างตัวความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่น หน้าที่การงานตำแหน่งจัดเต็มนะคะ หรือว่า เอ่อ ถ้าเป็นความมั่นคงเนี่ยจะเลี้ยงดูคุณได้ในระยะยาวเลย ยาวเลย จะเป็นงานที่แบบ ไม่อยากใช้คำว่างานสุดท้าย เรียกว่าเป็นงานตั้งต้นก็ได้นะ จะเป็นจุด ความสำเร็จเริ่มต้นจุดแรกของชีวิตคุณนะแล้วจะนำพามาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ในชีวิต คุณจะมีความภูมิใจมากๆ คุณจะมีความสุข มากๆกับการได้รับสิ่งดีๆครั้งนี้นะคะ คือแบบ ทั้งภูมิใจทั้งสุขใจทั้งอิ่มใจ แล้วก็มีคน support ด้วยนะ บางคนถ้าไม่สร้างเองจะมีคนมาช่วยสร้างให้นะคะ บางคนก็ทั้งสองอย่างเนาะ ทั้งสร้างเองด้วยมีคนมาเกื้อหนุนด้วยนะคะ แต่ใดๆก็ตามอะท้ายที่สุดคุณจะพึ่งตัวเองได้นะ จะมาจากการช่วยเหลือหรือจะมาจากการสร้างตัวจากน้ำมือของตัวเองก็ตามเนี่ย เรียกได้ว่าคุณจะกลายเป็นตำนานบทต่อไปอะหรือว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องที่คุณจดจำครั้งหนึ่งในชีวิตแหละว่าคิดไม่ถึงเลยว่าไอ้ความทุกข์แสนสาหัสวันนั้นน่ะ จะพาคุณมามีความสุขขนาดนี้นะคะ ดีใจแทนมีความสุขด้วยนะ ดีใจมากๆเลย มาค่ะ เรามา ฟังกันเนาะว่า หัวข้อของวันนี้นะคะ ออร่าของคุณที่กำลังเปล่งประกายเนาะ จะเป็นออร่าแบบไหนนะคะ โอ้เดี๋ยว ว้าวขอโทษค่ะ เดี๋ยวขอแอบจัดไพ่นิดนึง มีหมายเลขขึ้นเพิ่มนะยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหกนะคะ อืม ใบแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของสติปัญญาความฉลาด ความฉลาดในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะต้องมี ไอ คิว ที่แบบสูงๆหรืออะไรนะคะ อาจจะแบบเป็นคนที่ ไม่รู้ก็ไปทำให้ตัวเองรู้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบ ขวนขวายหาความรู้ หาความรู้ใส่ตัวเอง หรือแบบ ถ้าไม่มีพรสวรรค์ก็จะเป็นพรแสวง พรแสวงคือการสร้างบางสิ่งบางอย่างด้วยน้ำมือของตัวเองนะ ยิ่งโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดเลยนะคะ อยากได้อะไร อยากเรียนรู้อะไร อยากทำอะไร ขอแค่พิมพ์หามานะ ดีไม่ดีตอนนี้มีพี่ เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะคะ ทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่มันต้องมีใจที่ฝักใฝ่นะคะ ใจที่ฝักใฝ่ก่อน ต้องมี เอ่อ ความกระตือรือร้นน่ะที่จะไปหาสิ่งนั้นมองหาสิ่งนั้น เขาว่ากันว่าเมื่อไหร่ที่คุณมองหาคุณก็จะมองเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คือมันเหมือนมันต้องตั้งจิตให้ถูกต้องก่อนนะ ต้องดูก่อนว่าจิตเราอ่ะมันจะพาเราไปไหนนะคะ ถ้ามันมีความตั้งใจจะค้นหาคำตอบอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆหาหนทางไปเจอคำตอบนั้นเอง มันอาจจะไม่เจอในทันทีนะ มันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นก่อน แต่ถ้าไม่ทอดทิ้งความตั้งใจ ท้ายที่สุดสิ่งที่คุณค้นหาคุณก็จะได้รับมานะคะ แล้วก็การเรียนรู้ในเส้นทางในประสบการณ์เหล่านั้นนั่นแหละ มันจะทำให้คุณมีความฉลาดในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจมากขึ้น คนที่ฉลาด ไม่ได้แปลว่ารู้ดีไปกว่าคนอื่นทั้งหมด จริงๆแล้วอะนิยามในความคิดของเราเนาะ คนฉลาดอะคือคนที่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรนะคะ คือถ้าไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรนี่คือมันจะเศร้ามากนะ แต่ถ้ารู้ว่าเราไม่รู้อะไรอะวิธีแก้ง่ายมากเลยก็คือไปหาวิธีให้มันรู้แค่นั้นเองใช่ไหม แล้วก็การฉลาดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโอ้อวดในสิ่งที่ตัวเองมี เราก็แค่รู้ก่อนคนอื่น แต่บางทีบางครั้งก็ไม่ได้แปลว่าเรารู้ทั้งหมดด้วยซ้ำไป ไม่มีใครเก่งแบบทุกสิ่งทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทุกคนมีความเก่งในแบบของตัวเอง ในรูปแบบที่แตกต่างกัน ฉะนั้นความเก่งของเราอะอาจจะถ้าไปเทียบความเก่งในเรื่องอื่น เช่นเราอาจจะเก่งบัญชี แต่ในเรื่องดนตรีเราอาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนเก่งศิลปะ แต่ในเรื่องของเอ่อคำนวณเงี้ยไม่ใช่ทางที่ถนัด ก็ฉลาดใครฉลาดมันเนาะ ฉลาดมันต้องมันต้องแบ่งปันกันได้ด้วยนะ แบ่งปันกันได้ แบ่งปันผู้อื่นได้ ไม่ใช่ฉลาดแล้วอวดดี ฉลาดแล้วอวดเก่ง ฉลาดแล้วอวดแข็งนะคะ จริงๆยิ่งถ้าเราฉลาดเนี่ย เราเงียบเนี่ยจะเป็นประโยชน์มาก เงียบความหมายก็คือเราคอยเก็บความรู้อะไม่ต้องบอกเขาด้วยซ้ำว่าเรารู้แล้ว เราก็เก็บความรู้เก็บเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจของเราให้มากขึ้นเนาะ แล้วก็เอาสิ่งที่เรารู้เนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ต่อยอดมาจากสติปัญญาความฉลาด อืม อันนี้เราพูดถึงความฉลาดในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร ทางโลกได้ไหม ก็คือในเรื่องทั่วไปที่ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ความฉลาดในเรื่องของอารมณ์เนี่ย มีส่วนสำคัญมากเลย เพราะถ้า ฉลาดแตกฉานในความรู้แต่สอบตกในเรื่องของอารมณ์เนี่ยบางทีทำชีวิตพังเหมือนกันนะ แต่ถ้าฉลาดทางอารมณ์เนี่ยความรู้ไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยบางทีบางครั้งอะความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยทำให้ชีวิตไปรอดแล้วก็ไปไกลได้ด้วยคืออย่างน้อยมัน มันเป็นฐานที่มั่นคงที่แท้จริงอะฐานทางใจนะคะสติปัญญาเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องประดับมีก็ดีแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ตัวตนที่มันเป็นแก่นจริงๆที่อยู่ข้างในอันนี้แหละ มันจะเป็นตัววัดของชีวิตแล้วแหละว่ามันจะทำให้คุณไปไกลแค่ไหนหรือไปทางไหนนะคะ เออจะข้ามไปนี้ก็ยังกลับมาตรงนี้อยู่นิดนึง อีกนิดนึง อืม ในวันที่ เจอปัญหาเจอความยากลำบากต้องปะทะกับผู้คนต้องปะทะกับอารมณ์ การที่เรามีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยจะทำให้เรา ส่งแรงสะท้อนกลับอย่างเหมาะสมและไม่สร้างให้ปัญหานั้นเป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็ความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะ มันจะช่วยให้เรื่องหลายๆอย่างในชีวิตง่ายมากเลยนะ เหนือไปกว่าสิ่งใดกว่านั้นนะรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองอะอันเนี้ยของแท้ของแน่นะคะ คืออารมณ์ดีไม่ใช่ปัญหาแต่ไออารมณ์เสียเนี่ยหนึ่งวิชีวิตเปลี่ยนนะ ความโกรธวินาทีเดียวนะทำให้เราสร้างความ อิบอายบรรลัยได้แบบว่าวอดวายสุดๆนะแต่ถ้าเรา พอจะรู้ทันบ้างอาจจะไม่รู้ทันทุกครั้งเนี่ย มันก็ช่วยลดความเสียหายไปได้เยอะเลยนะคะฉะนั้นเรื่องนี้สติปัญญาสติปัญญาสัมปชัญญะ เป็น เป็นของที่ควรค่าแก่การมีมากๆเลย เราเราดีใจมากๆที่คุณมีอันนี้ไม่แปลกใจเลยที่คุณจะประสบความสำเร็จนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ถัดมา ถัดมาอันนี้มันเหมือนจะเป็นเรื่องที่เสริมกันเนาะมันจะเป็นในลักษณะของการที่ คุณเอาสิ่งที่คุณรู้เนี่ยเอาไปประยุกต์เอาไปใช้ยังไงนะคะเหมือนแบบอันนี้เป็นเครื่องมือแล้วอันนี้เป็นการรู้ว่าเราจะหยิบใช้เครื่องมือไหนๆให้เหมาะสมนะคะเช่นว่าถ้าทำธุรกิจเนี่ยจะดิวกับลูกน้องอะดิวยังไงลักษณะการดิวกับลูกน้องก็ไม่เหมือนกันเนาะวิธีดิวกับลูกค้าดิวยังไงนะคะวิธีดิวกับ คู่แข่ง partner deal ยังไงจัดการ กับเขายังไงนะคอย เอ่อ อันนี้มันเป็นเรดาร์อีกทีหนึ่งที่คอยสอดส่องอาวุธที่เรามีอยู่ แล้วก็หยิบมาเลือกใช้ในวันที่เหมาะสมเวลาที่เหมาะสม นะคะ สิ่งเนี้ย จะมีได้ด้วยประสบการณ์นะ มันอาจจะแบบไม่ได้มา มีเขาเรียกอะไร ฉลาดปุ๊บ เอ่อ เรียนรู้ปุ๊บแล้วได้เลย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเกิดจากการเรียนรู้ ยิ่งใช้ไปเรื่อยๆก็จะยิ่งเรียนรู้ บางทีบางครั้งเนี่ยความผิดพลาดจะสอนได้มากกว่าความสำเร็จซะอีกนะคะ ความผิดพลาดจะทำให้คุณระวังตัวได้เก่งขึ้น หาทางป้องกันได้ดีขึ้นนะคะ แต่ใดๆก็ตามเนี่ย พอมันประกบกันน่ะ มันเป็นเหมือนสูตร สูตรผสมสูตรหนึ่งที่ดีสำหรับความสำเร็จเลย เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจดีทั้งคู่นะคะ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ก็คือการที่จะนำพาตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น มีความหมายมากขึ้น เป็นการใช้ศักยภาพที่คนคนหนึ่งมีอย่างสูงสุดนะคะ โอ้ว้าว เลขแปดออกเยอะมากเลย สำหรับบางคนอาจจะมีความหมายสำหรับคุณนะ หรือว่าจริงๆเลขแปดมันเป็นเลขของ เอ่อ abundant เนาะ ความมั่นคง เอ่อ Oh my god I am wealthy ไม่ทันได้มอง ใช่ มันเป็นเลขของความมั่งคั่ง มั่นคง การเงิน หืม คือไพ่ชุดเนี้ยเขาล้อกัน ล้อกันนิดนึง ความสำเร็จแล้วความมั่นคง ว้าว แสดงว่าคุณเนี่ย ช่วงนี้คือปักใจมั่นว่าจะทำยังไงก็ตามแต่ให้ชีวิตของคุณนะประสบความสำเร็จ เรื่องอะไรก็ช่างนะ เรื่องอะไรก็ได้ แล้วคือแบบว่าตั้งอกตั้งใจจริงๆนะ ไม่ได้มาเล่นๆนะ ไม่ได้บอกว่า เออ ฉันอยาก เออ ฉันอยากรวย ฉันอยากมีเงิน ฉันอยาก เอ่อ มีชีวิตที่ดี ไม่ได้พูดเฉยๆ ไม่ได้พูดลอยๆนะ คิดไว้ วางแผน ลงมือทำ อย่างสม่ำเสมอ ผิดแก้ใหม่ ล้มลุกใหม่นะคะ เหนื่อยไปนอนนะคะ ท้อหาขนมกินอร่อยๆ แล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ สู้แบบว่า สู้แบบ ไม่สำเร็จไม่เลิกอ่ะ อืม ใจมันได้จริงๆ ไม่สำเร็จไม่เลิกนะคะ คือเหมือนแบบ ทำด้วยกำลังใจทั้งหมดที่มีอะ เหมือนทุ่มเททั้งตัวเลย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้ได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนี้ แล้วก็เหมือนแบบมีความมุ่งมั่น มีความปรารถนามากๆที่จะ ทำให้ชีวิตของตัวคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่าเป็นคนที่สร้างโอกาสให้กับตัวเอง คุณอาจจะไม่ได้มี connection คุณอาจจะไม่ได้มีอะไรเลย คุณอาจจะเริ่มจากศูนย์ก็ได้ แต่คือแบบว่าแล้วไงอะ ไม่ได้สนนะคะ คือแบบ ถ้าเคยมีคนที่เริ่มจากศูนย์แล้วเขาไป ในที่ที่แบบ ประสบความสำเร็จมากๆได้แล้วทำไมคุณถึงทำไม่ได้คุณก็มีอะไรไม่ได้ต่างจากเขาเลยนะรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ เชื่อมั่นมากๆแล้วคุณก็ทำได้จริงๆนะ จริงๆความสำเร็จเนี่ยมันพอสอแววแล้วแหละเพียงแต่ว่าช่วงต้นอ่ะมันอาจจะแบบยังไม่ได้ให้ผลมากมันเหมือนมันเป็นการเทสคุณไปเรื่อยๆว่าทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหมลองแหย่คุณไปแต่ คุณก็ไม่ล้มอ่ะคุณก็ไม่หนีคุณก็ไม่หายนะคะคือแบบ ทุ่มเททุกหยาดเหงื่อแรงกายเพื่อสิ่งสิ่งนี้จริงๆเรามองว่าความสำเร็จที่คุณต้องการอ่ะคุณไม่ได้ต้องการเอามาประดับบ่าตัวเองหรือว่าไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะเอามาโชว์อวดไม่ได้เอามา เอ่อ เขาเรียกอะไร เอามาให้ใครเห็นแล้วชื่นชมแล้วอยากได้อะไม่อันนั้นไม่ใช่ความสำเร็จที่คุณต้องการแต่ความสำเร็จของคุณมันมาจาก การที่คุณเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ปล่อยให้ความฝันเป็นเพียงแค่ความฝัน เหมือนคุณอยากพิสูจน์ว่าถ้าฉันฝันได้ฉันก็จะต้องทำให้มันเป็นจริงได้ แล้วก็สิ่งใดก็ตามที่คนอื่นทำได้คุณก็จะทำได้เหมือนกัน แล้วก็ เงินทองก็ดีผลตอบแทนที่คุณจะได้ครั้งเนี้ย มันจะสามารถส่งต่อคนอื่นได้ มันเป็นฟีลเหมือนกับว่าณวันนี้ถามว่าคุณแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะเพียงแต่ว่า ถ้าความสำเร็จมันน้อยอะเหมือนเสียงมันไม่ค่อยดัง เวลาคุณอยากช่วยเหลือใครมันก็จำกัดคือถ้าอยากช่วยเหลือคนอื่นเยอะๆอยากแบ่งปันความสุขที่คุณมีอะ คุณต้องดันตัวเองไปให้ไกลมากกว่านี้ พอคุณสามารถไปไกลได้อะ หนทางเอ่ยเส้นทางเอ่ยผลตอบแทนเอ่ยอะ มันก็มากมายมหาศาล คุณก็สามารถ คุณก็สามารถแบ่งปันหยิบยื่นสิ่งนี้ให้กับคนอื่นได้อย่างที่ใจคุณต้องการ คือมันฟีลอารมณ์ว่า คือถ้าคุณสำเร็จอะมันจะไม่สำเร็จแค่คุณคนเดียว คุณจะสามารถ ส่งต่อความสำเร็จนี้ได้ไม่รู้จบเลยอะ ไม่ใช่แค่ได้แค่กับคนที่อยู่รอบตัว คนที่อยู่ในครอบครัวนะ มันจะเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น อย่างน้อยที่สุดอะคุณจะสร้างตำนานให้ใครสักคนเห็นว่า นี่ไงดูฉันสิ ฉันนะจากไม่มีอะไรเลย หรือว่าอยู่ใน เลเวลที่ด้อยค่า ไม่ใช่ด้อยค่า เลเวลที่มัน ค่ามันยังมีน้อยอยู่ตอนแรกอะฉันยังใช้ความอดทน ใช้ความสม่ำเสมอ ใช้ความจริงใจ ใช้ความตั้งใจ พาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้เลย อืม ถ้าฉันทำได้คนอื่นก็ทำได้เหมือนกัน มันเป็นฟีลของ เอ่อ ความกล้าหาญที่ อยากมี อยากแบ่ง อยากให้นะคะ แล้วก็อยากแบบ มากจริงๆมากที่สุดอะเหมือนอยากเอาชนะใจตัวเองมากกว่านะ สิ่งเราเรามองว่าความสำเร็จเป็นสิ่งที่คุณครั้งหนึ่งอาจจะเคยกลัวที่สุดก็ได้ แต่เหมือนวันนี้เหมือนรู้สึกว่า ไม่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ได้นะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไหนมาลองดูสักตั้งสิ ว่าถ้าทุ่มเทสุดตัวเลยชีวิตมันจะเป็นยังไง นี่ไงค่ะ เป็นแบบนี้เลย เป็นความสำเร็จที่คุณต้องการนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณคู่ควรจริงๆเลยกับความสำเร็จครั้งนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือ ออร่าของคุณที่กำลังเปล่งประกายอยู่ในช่วงนี้นะคะ มันคือความสำเร็จความมั่งคั่งของคุณนี่เอง ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย